อืมเอาขอบใจขอบใจ โอ้พลังลูกพลังบ่นี่ฮะ คืองามแท้พี่น้องเอ้ย ไปพี่น้องเอ้ยตอนโอ้ยบ่าวลีกำลังกลับมาจากที่น้องอึงนั่นแหละพี่น้องเอ้ยกำลังกลับมาจากที่ใหม่น้องอึงเห็นย้ายเพิ่นอีกแล้ว ผู้ที่บ่าวลีเอาเสื้อให้นะ อ้าวคือยังอันนั้นอยู่บัดนี่พี่น้องคือใส่เสื้อตัวเก่าบัดนี้หั่นนะ อ่าพี่น้องเอ้ย เป็นได้ไดอันนี้ฮะมานั่งโตโซอยู่นี่ฮะ โอ้พี่น้องเอ้ย เบิ่งก่อน เขากินน้ำอยู่บ่เด้พี่น้องเอ้ยเลอะเลือนแล้วแล้วก็เบิ่งนี่ เสื้อบ่ลีเอาให้แล้วคือบ่ใส่แบบนี้พี่น้อง อ้าย โดยมานี่ดูหั่น <laughs> สบายดี ใช้สบายดี ไอ้ใช้เสื้อเอาให้ได้ซะ
ลืมปลาพุ่น
ฮะ
ลืมมามาปลา
ป้าไว้ใช้
ทางบ่เห็นซ้ำกลับมาบ่เห็นซ้ำ
<laughs> เอาขนมไปกินเอา เอาขนมเอาขนมไข่สองอัน
น้ามีบ่
ฮะ หิวน้ำบ่ โอ้ พี่น้องบ่ได้ซื้อมาซ้ำบ่ลีก็ได้เจ้าซื้อเจ้าเจ้าคือบ่ซื้อเอา ซื้อเป็นอยู่บ่ โอ้พี่น้องเอ้ย หิวน้ำบ่ตอนนี้หั่นน่ะ เออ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 พี่น้องเอ้ย สิว่านั่นน่ะฉันนั่งท่าเฮาอยู่นี่เด้ออยู่ฝั่งทงนาผู้เด้อ พุ่นพุ่นพุ่นเดี๋ยวเฮาไปซื้อเอาบ่เข้า
เอา
เข้าว่าจักสิไปซื้ออยู่ไสบัดนี้พี่น้องมันบ่มีขายซ้ำแถวนี้หั่นนะ อ่ากินขนมไปก่อนนี่ครับไปซื้อเบิ่งฮัดค่านี่ก่อน โดยโดยผู้ไปนั่งอยู่พุ่นอยู่นี่มันรถ พี่น้องเอ้ย โอ้ลืมเสื้อแล้วว่าซั่น <laughs> อ่า ไปพี่น้องเอาไปเบิ่งน้ำมาให้เราก่อน น้ำเย็นๆมาให้เราก่อน ถามหาน้ำเพิ่นว่ามีบ่น้ำเพิ่นว่าซั่นพี่น้องเอ้ย โอ้ย หิวน้ำแล้วแต่บ่จักความซื้อบ่ได้ใดพี่น้องเอ้ย เสื้อบ่ลีให้เปลี่ยนกับปะแล้วว่าซั่น จะไปปะอยู่สิใด <laughs> พี่น้องเอ้ย พอน้องอึ้งกับเพิ่นเมื่อล่ะกินนี่พี่น้องเอ้ยผ่านแวบเมื่อแหละ อ่ากลายไปแล้วเมื่อแล้วเราก็ได้เมื่อกับเมียเราพี่น้องเอ้ย โดย พี่น้องเอ้ย โอ้ยวันนี้ก็ได้แต่ข้าวเหนียวมาพี่น้องเอ้ย มันบ่ค่อยมีเลยแถวนี้ เอ้อถามเพิ่นอยู่ บ่ค่อยมีไผขายไก่ยงไก่ย่างพี่น้องเอ้ย ขอน้ำขอซื้อน้ำข้าเจ้าผู้เพิ่นเป็นเจ้าของห้านหั่นพี่น้องเอ้ย ไป เอ่อใช่มาพี่ก่อนได้มา ยันมานี่พี่พี่พี่มา อ่ะ โดย โอ้มันมีแต่ใช้นางลกก่อน ตายสร้างเป็นให้เป็นนี่เจ้าคือบ่อันนั้นเจ้าคือบ่ซื้อกินเอาเงินเฮาให้ฮะ ฮะ
วันซื้อ
ฮะ
วันซื้อ
บ่ทันซื้อ
เนาะ
เจ้าเก็บไว้จะมีแนวซื้อบ่
ที่ไปซื้อเนาะ
เก็บไว้สิซื้อ กินก่อนจะบอกเจ้าหิวน้ำเราถามหาน้ำกินนี่กินก่อน สบายสบายเด้อเสื้อเฮาน่ะไปทิ่มอยู่ไสอันนั้นหั่นน่ะ
คือบ่เห็น กลับมาบ่เห็น
โอ้ เจ้าไปป้าไว้ไส
นอนเนาะ
แสดงว่าบ่มักปานใดนะเบิ่งนี่ มักเสื้อตัวนี้หลายกว่าบ่
เพื่อนมัน
ย่านมันเปื้อน อ๋อเฮาให้เจ้าแล้วบ่ต้องย้าน พี่น้องเอ้ยกินก่อนกินก่อน เปิดกินโลด ข้าวก็หิวเราอ่ะพี่น้องเอ้ย ปุ๊กินน้ำก็กิน โอ้ยเราถามหาน้ำมีบ่น้ำเราอะกินนี่พี่น้องเอ้ย เออ มีแฮงบ่บัดนี้
เจ้าเจ้า
เจ้านั่งเจ้าโซ่อยู่นี่บ่มีไผเอาหยังให้เจ้าบ่อ้าย
โอ้
บ่มีไผหยังเอาให้เลยเนาะบ่มีไผเอาหยังให้เลยข้าวก็ มันบ่มีกับเด้อ
เจ้า
กินเบิ่งดูหาเจ้าชงสิเมื่อยแท้ กินแต่ข้าวดิกดอกข้าวเปล่านี่แหละพี่น้องเอ้ย มันบ่มีเลยร้านไก่ย่างแถวนี้ก็ได้ ขอซื้อน้ำเฮือนเราอันนี้ก็ได้ข้าวเรากิน กินเบิ่งดูหั่น
ไม่ได้แค่นเนาะ
ยังแค้นอยู่ พี่น้องเอ้ย แต่ย่อให้เฮาเบิ่งดูหั่น
หึ
ข้าวหั่นเบิ่งดูหั่น ข้าวเหนียวได้พี่น้องเอ้ยเราก็บอกว่าเอาให้โลดเราก็สงสารคือกันเราว่าเราก็เห็นเจ้าอยู่ แบ่งกินแต่ว่าบ่มีกับใครกลัวบ่มีกินซะพี่น้องว่าง่ายๆอย่างน้อยกินข้าวนี่ก็มีแฮงแล้ว บ่มีจะบ่รีสิแลนไปซื้อยันมีก็ยันมันไกลพี่น้องเอ้ยเริ่มค่ำเติบแล้วเด้นี่ก็ได้ เอ่อกินไปก่อนบรรเทาทุกข์ไปก่อนเด้ออ้ายเด้อ เจ้าสิย่างไปใช้อันนี้หั่นน่ะ
โอ้แล้วแดนดิน
มันบ่แม่นและมันคนละเส้นทางละได้อันนี้หั่น
โอ้โห
คนละเส้นทางแล้วเจ้าย่างมานี่หั้น
อืม
เจ้าบ่คิดฮอดบ้านเจ้าบ่
บ่ได้คิดแล้ว
ฮะ
คิดคิดน้อยหนึ่ง
คิดหน่อยหนึ่ง ปากซ่องซะบ่บ้านเจ้าน่ะอ้าย
เจ้า
พ่อแม่เจ้าน่ะยังบ่ อั่น จื่ออยู่บ่เว้าจบดี
จื้อ
เพิ่นยังมีชีวิตอยู่บ่
ยัง
พ่อก็ยัง
อ๋อเสียแล้ว
แม่ พ่อนี่เสียแล้ว แม่ยังบ่
แม่ยัง
แม่เจ้าอายุจักปีแล้ว
เฒ่าแล้ว
เฒ่าแล้วจักปีแล้ว
ห้าหกสิบแล้ว
ห้าหกสิบปีแหละ
เจ้า
เพิ่นมีลูกน่ะจักคนอ้าย
ห้าคน
ฮะ
ห้าคน
ห้าคน อืม อืมอืมพี่น้องเอ้ย เพิ่นมีลูกกันน่ะห้าคน เจ้านี่เป็นลูกกกบ่หรือลูกลูกหล้า
ติดติดกุหลา
ติดผู้หล้า ผู้ชายจักคนผู้หญิงจักคนพี่น้องเจ้าหั้น
สายสาม
ชายสามหญิงสอง
เจ้า
ที่เหลือน่ะเพิ่นก็โอเคเบิดอยู่บ่เพิ่นมีครอบครัวเบิดแล้วบ่
มีเบิดละ
เออ เพิ่นอยู่ไสเบิดซะเดี๋ยวนี้หั้น
อยู่เฮือนเพิ่นพู้นแหล้ว
อยู่เรือนเพิ่น มีแต่เจ้าคนเดียวนี่บ่บ่มีลูกมีเมียนำเขาหั้น
แม่นแล้ว
เอ
อืม
อ เป็นหยังคือบ่มีอ้าย
มี <laughs>
เจ้านี่เป็นไปแบบนี้เป็นแบบนี้มาแต่เกิดบ่เจ้าน่ะ
บ่
หากะเป็นนี่บ่ สาเหตุที่เจ้าเป็นนี่เป็นจั่งใดเจ้าคือเป็นแนวนี้อ้าย
มันบ่มีเป็นหนึ่งมัน
มันเป็นเองมัน อืม ช่างว่าแท้พี่น้องเอ้ย มันบ่มีดอกมันต้องมีเหตุแล้ว มันอยู่อยู่มันสิเป็นเองมันบ่มีดอก นั่นก็เป็นเพราะเวรกรรมเลาพี่น้องเอ้ย เคยมีบ่จื่ออยู่บ่เคยมีเมียอยู่บ่แต่กี้หั้น
บ่เคย
แต่เกิดเลย
แม่นละ
มันบ่มีไผเอาบ่หรือเจ้าบ่อยากได้มันเป็นแนวใด
บ่มีเงินนะ เอาเขาบ่เอาแล้วบ่มีเงิน
บ่ มันบ่มีเงินแล้วบ่มีไผเอา
เจ้า
<laughs> คืนนี้นอนไสคืน
นอนลมพุ่น
อยู่ไสหลุมอะ
ทางกับทาง
เออ อยู่ภาคทาง ภาคทางอยู่ทางใด จื่อเราอยู่ล่ะว่าจื่ออยู่บ่เรานี่
ทาง เจอ
อืม เสื้อน่ะบ่ได้แม่นอยู่กระเป๋าบ่บ่ได้แม่นอยู่หั้นบ่
บ่
เจ้าเอาไว้หม้องใด
ไปตีนทางนะ
<laughs> ไว้ตีนทาง กางเกงในยังใส่อยู่บ่
บ่
เอาออกเบิดแหละ สาเหตุที่เจ้าเอาออกเป็นหยังเจ้าจะเอาออก
บ่ได้มันเปื้อนเพิ่น
ตอนนี้บ่ย้านมันเปื้อนบ่ใส่เสื้อทรงเสื้อตอนนี้หั้น
เปื้อนแล้วแบกเปื้อน เดิน
อันนี้มันเปื้อนแล้วซะบ่ตอนนั้นย้านมันเปื้อนมันใหม่โพดติ <laughs> เมื่อยเด้อพี่น้องเอ้ย ไปเก็บมาใส่เด้ออ้ายเด้อคันมันยังอยู่เด้อ ไปหามาใส่เด้อเจ้าไปไว้หม้องใดอันน่ะเจ้ากลับไปเบิ่งมันหายซะบ่เจ้าเว้าน่ะ
บ่เห็นกับเบิ่งเลย
และเจ้าไปถิ่มมันว่าเจ้าไปถิ่มมันเหีย เอาไว้ใส่แล้วไปถิ่มมันก็หายเลย <laughs> พี่น้องเอ้ย เสื้อใหม่ๆตอนนี้บ่มินบ่เจ้าใส่ตอนนี้น่ะ
ใช่เพื่อเชื่อมัน
ตอนนี้เนี่ยเหลือแต่แม่แม่เจ้าน่ะเพิ่นอยู่กับไผอ้าย
ผู้เดียวเพิ่น
อยู่พุลูกเต้าบ่ได้มาอยู่นำบ่ซะ
อยู่กับลูกเพิ่นลูกเพิ่น
อยู่กับลูกเพิ่น และ
ตายเพิ่น
ผัวผัวเพิ่นน่ะตายแล้วพ่อเจ้าน่ะ เพิ่นตายจักปีแต่จักปี
แต่สมัยของยังน้อยผม
สมัยเจ้ายังน้อยเจ้าเคยเห็นบ่พ่อเจ้าฮะ
เอ้ย
เคยเห็นคือกัน เออ พี่น้องเอ้ย เพิ่นเป็นหยังเสียชีวิตน่ะ
โรคตับ
เพิ่นเป็นโรคตับ โดย พี่น้องเอ้ย แต่ว่าถ้าให้เจ้าเมื่อจักเมื่อถูกอยู่เดี๋ยวนี้เนาะ
อืม
อืมพี่น้องเอ้ยจื้อบ่ออกบ้านมาวันหยังเจ้าย่างออกจากบ้านมานะวันวันหยังวันที่หยัง
บ่เจอเลย
วันพุธพฤหัสศุกร์เสาร์วันหยังจื้อบ่
บ่จำเลย
จำบ่ได้ ฮอดแล้วบ่เดือน
บ่ได้
ฮอดเดือนเลย
คิดไปวันนี่แหละ
สิบปลายวัน เราถามมื้อนั้นว่าประมาณอาทิตย์
แม่นทิศทิศกลัวแล้ว
<laughs> เออ อย่าเอื้อยเพิ่นหั่น อ่าผู้เขาไปซื้อข้าว ได้ได้เอื้อย อ๋อผู้เลาเอา บ่เป็นหยังขอบใจเจ้าขอบใจ เราเอาแจ่วมาให้ได้หั่นพี่น้องเอ้ย เออ เอาขอบใจขอบใจ โอ้พลังลูกพลังบ่นี่ฮะ คืองามแท้พี่น้องเอ้ย ขอบใจเด้อเด้อขอบใจเด้อเจ้าเด้อ พี่น้องเอ้ย บอลลี่ไปขอซื้อข้าวน้ำเหล้านี่แหละกินนี่ ก็เลย บัดนี้เราเห็นว่าบ่มีข้าวเราก็เลยเอาแจ่วมาให้บัดนี้พี่น้องเอ้ย เออ ขอบใจเจ้าขอบใจ พี่น้องเอ้ย โอ้ยอย่าอายเอ้ย ฮู้จักเพิ่นอยู่บ่ฮะ
ฮะ
ฮู้จักเพิ่นบ่
<laughs> ไม่ค่า
แม่ค้า เพิ่น อันว่าเจ้าเคยมาอยู่บ่ทางเส้นนี้
บ่เคย
บ่เคยมาจักเทื่อ เวียงนี่เคยขึ้นจักเทื่อ
เป็นหลายเทื่ออยู่
ขึ้นไปแบบใด
ขี่รถขึ้น
ขี่รถขึ้น บ่ได้ย่างขึ้นแบบนี้บ่
บ่
รอบนี้นี่ย่างขึ้น
รอบนี้ย่างขึ้น
แต่ก่อนเจ้าขี่รถขึ้นนี่เจ้าไปเฮ็ดหยัง
ไปอยู่แล้วเคยไปลิ้นนะเคยอยู่สำเนือ
ซำเหนือ
เดี๋ยว
เฮ็ดงานหยังอยู่พุ่นหะ
บ่ได้เฮ็ดหยัง หาปลาหาหยังไป
หาปลาหาหยังไป
เดี๋ยว
เออบัดนี้นั่น เจ้าสิย่างไปบัดนี้
ว่าซั่นแหละ
บ่ฮอดหรอกเฮาว่ะเจ้ามาบ่ถูกเส้นซ้ำนี่ <laughs> พี่น้องเอ้ยโอ้ยน้อ เคยไปหลายเทื่อแล้วติไปเฮ็ดเวียกบ่หรือไปหลิ้นซื่อๆ
ไปลิ้นไปหัวแหล้ว
ไปหลิ้นไปหัวค่ารถจักพันอ้ายไปพุ่น
แสนกว่ากีบ
แสนกว่ากีบ ไปซื่อๆบ่หรือไปกลับ
ไปซื้อ
ไปซื่อกลับไปกลับแสนกว่ามามาแสนกว่า ไปกับไผแต่กี้หั้น
ผู้เดียว
ไปผู้เดียว โดย พี่น้องเอ้ยอืม ไปผู้เดียวมาผู้เดียว อันนี้บัดนี้บัดแม่เจ้าบ่ได้บ่ได้ตามหาบ่
ตาม
เพิ่นรู้อยู่บ่เจ้าออกมาแบบนี้
บ่
เจ้าลักออกมาบ่อ้าย
บ่ได้บอก
เจ้าบ่ย้านเพิ่นเป็นห่วงเจ้าบ่ซั้น
เคยไปทางน้อยบ่ได้บอก
อยากเมืออยู่บ่บ้านหั้น
ว่าแล้วยังเมื่อยอยู่นะ <laughs>
ชื่อบ้านหยังบ้านเจ้าน่ะอ้าย
สอง
ปากช่องละหาน้ำบ่
สองเมืองพาย
ฮะ
สองเมืองพาย
ปากช่องหยังเกาะ
ปักซองเมืองพาย
ปากช่องโนนผาย แม่นบ่ สิว่าแนวใดบัดนี้ก็ได้ให้เมือนี่เมือถูกบ่
ถืออยู่
โอ้พี่น้องเมื่อยเด้บัดนี้ก็ได้ เจ้าเว้ามื้อนั้นเจ้าคือว่าญาติพี่น้องไล่ออกมาซั้น
อืม
บัดนี้เจ้าบัดว่าเจ้าบอกว่าลักออกมาเองบัด
อืม
<laughs>
อืม
กินเบิ่งดูข้าวหั้นจ้ำใส่พริกเจ้าว่าแซ่บแล้วลองเบิ่งดูหั้นเจ้าบอกเจ้าหิวข้าวหั้น ลองเบิ่งลองเบิ่งลองเบิ่งลองให้เราเบิ่งแหน่ล้างมือก่อนบ่เออล้างก่อนล้างก่อนซะ
ย่างออกมาแล้ว
เพอันนั้นเฮาดีๆบัด <laughs> เสื้อดีๆบ่ลีเอาให้บัดเราไปถิ้มพี่น้องจักสิเว้าแนวใดบ่ลีก็ได้เช็ดเช็ดเช็ดใส่หั้นบัดนี้ เออ ไปถิ้มมันเฮ็ดหยังฮะ
เจ้าบ่กินบ่ ไอ้เจ้าบ่กินบ่
บ่บ่บ่เฮาบ่กิน เจ้าบ่กินบ่เราอะชวนบ่ลีกินข้าวอีกได้พี่น้องเอ้ย ลองเบิ่งลองเบิ่ง ให้มันมีเหือมีแฮงนี่แหละให้เว้า กินหลายๆแล้วก็สิได้มีแฮง อ่าลองเบิ่งลองเบิ่งจักสิแม่นแจ่วหยังอันเพิ่นเอามาให้พี่น้องเอ้ย
อืม
อืม แซ่บๆ เราก็ยังบ่เฮ็ดแนวบ่ได้เฮ็ดแนวกินซ้ำเราอะผู้เราเอามาให้กินนี่ก็ได้
อืม
ถ้ามีเราก็สิเอามาให้อยู่เราอะ โอ้ยพี่น้องเอ้ย แซ่บบ่อ้าย
อืม
กินกับหมักแตงอีกได้พี่น้องเอ้ยแซ่บเราอะ แจ่วหยังอันนั้นน่ะ แมงดาบ่
บ่อ่า
หัวข่า ขิง โอ้ แซ่บปานหยังพี่น้องเอ้ย เฮาบอกให้เจ้าไปขอเพิ่นเจ้าบ่ได้ไปขอบ่ซั่นน่ะ
ยัง
<laughs>
อืม
เออน้ำมันก็มีแค่สอง สองขวดนี่ได้พี่น้องไอ้น้ำแล้วก็ได้ ขอเอาเด้ออ้ายเด้อเจ้าย่างไปหาอันค้านั่นขอแหน่นบมือขอนำเพิ่นน่ะเพิ่นให้อยู่ดอก
เนาะ
คะแนนเจ้ากล้าขอเจ้าอย่าไปอายเด้อเด้อ บ่ต้องอายขอกินน่ะเราบ่ได้ลักไผ คะแนนอย่าไปลักเล็กขโมยน้อยเพิ่น แค่นั้นน่ะเพิ่นอันนั้นอันนั้นหั้นน่ะ อ่า แซ่บบ่
อืม
โอ้
อืม
ยกินให้มันมีแฮงพี่น้องเอ้ยคันซั่นก็มีแฮงแล้วก็สิได้ย่างต่อคอยย่างกลับเมื่อบ้านเจ้าซะเฮาว่าคันมีแฮงแล้วก็บ่ไปก็อย่าทางอื่นนะอ้าย
อืม
เมื่ออยู่นำพี่นำน้องนำแม่พู้น
อืม
ค่อยไปคันว่าเจ้าอย่างนั้นก็ไปทางอื่นบ่เป็นตาดอก
อืม
ไปเฮ็ดหยังมีพี่น้องบ่ซั้นอยู่พู้นน่ะตอนนั้นก็เจอสะรถสะทางก็ขอเมือนำเพิ่นค่อยไปหั้นแหล้ว
อืม
พี่น้องเอ้ยค่อยกินได้อเฮาเมื่อป้าแล้วเด้อค่ำแล้วเด้อคุณแมงวันบ่นี่พี่น้องมาตอมโอ้ยเฮาเมื่อป้าแล้วได้บัดนี้เด้อกินให้มันมีแฮงแล้วก็กินน้ำนี่น้ำนี่ก็ค่อยกินเดี๋ยวมันติดคอได้แซ่บแล้วอ่ะพี่น้องเอ้ยพู้นพอแหละกินให้มันมีเหือมีแฮงนี่หั้นแหล้วไปแล้วได้บัดนี้เด้ออืมพี่น้องเอ้ย
พอพอเมื่อนั้นไม่หอปากกลางนี่
ฮะ
พอเมื่อนั้นไม่หอปากกลางไง
ปากข้างใหญ่นี่
ครับ
เจ้าสิไปไสต่อบัดนี้
กลับแล้ว
กลับบ้านเจ้าบ่
ครับ
เจ้าสิกลับแบบใด
เดินมา
ค่อยเมื่อ
ครับ
เว้าคักแน่
ครับ
<laughs> คักแน่บ่สิเมื่อบ้านพุ่นบ่บัดนี้
เจ้า
บ่ไปต่อแล้วบ่
เจ้า
ไปไปซั่นขึ้นรถเฮามาถือเอาหั่นข้าวของจะมีแค่นี้บ่นี่พี่น้องเอ้ยอ่ะขอมือนำแน่เราอ่ะพี่น้องเอ้ยไปขึ้นนี่ไปขึ้นไปขึ้นไปอ่าพี่น้องเอ้ยเจ้านี่ปากซองบ่บ้านเจ้าน่ะ
เจ้า
จื้อแท้บ่
จือ
เจ้าลักมานี่จักมื้อแล้วอ้ายถามอีหลีจื้อคักอยู่บ่บ่อีหลี
ทิดกลัวอะไรจะขอซอง
เจ้าลักมาบ่บ่อีหลีบอกเฮาตรงๆหรือว่าแนวใด
บ่ได้ลักมาตั้งมา
เพิ่นรู้บ่พ่อแม่เจ้ารู้บ่ล่ะ
บ่ฮู้
เพิ่นหาเจ้าอยู่บ่ตอนนี้หั้น
จักดิ
โอ้ยพี่น้องเอ้ยอยู่เซโนมีบ่รถเมือปากซอง
จักดินี่นะ
พี่น้องเอ้ย อยากเมื่อบ้านบัดนี้หั่น ถ้าลงฮอดปากซองแล้วเจ้าย่างเมื่อถึกบ่เฮือนเจ้าฮะ
อ๋ออ๋อถือ
เป็นจั่งใดคืออยากเมื่อ
เดินมาวิทย์ไกล
เดินบ่วิดมันไกลเลย พี่น้องโอ้ยน้ำตาสิไหลนำเด้พี่น้องเฮ็ดได้ไดก็บัดนี้นะ อ่าไปไปไปฉันมันสิค่ำเดี๋ยวเบิ่งเบิ่งเอาจะจะนำนางไปไปจับไปจังหน่อยเด้อ จับแน่นๆได้เด้อมึงเด้อมึงเด้อ จับแน่นๆเด้อไปพี่น้องเอ้ย ไปพี่น้องเอ้ย เมื่อเลยบ่ลีมาส่งเพิ่นนี่อยู่ปากทางนี่ก่อน จักโอ้ยแนวใดพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็เลอะเลือนเนี่ยเพิ่นเว้าลบไปลบมาบ่ลีเอาเสื้อให้เพิ่นก็ยังถอดถิ่มหั่นน่ะ ไปบ่เป็นแหละเพิ่นว่า โอ้ยพี่น้องเอ้ย จะเพิ่นเป็นแบบใดอันนี้หั่นน่ะ เว้าก็ไปกลับมาอยู่ สติเพิ่นเลอะเลือนแล้วพี่น้องเอ้ยจักเพิ่นเป็นแนวใดแท้เอาถ้าไผเป็นญาติเพิ่นก็ อ่าติดต่อมาได้เนาะพี่น้องเนาะทางบ่ลีพี่น้องเอ้ยเพิ่นอยู่แถวๆนี่แหละพี่น้องเอ้ย เพิ่นว่าเพิ่นอยากเมื่อบ้านแล้วบัดนี้เพิ่นว่า โอ้ยพี่น้องเอ้ย ค่ำก็ค่ำแล้วได้บาดนี้ จักเราไปอยู่ไปนอนแนวใดกินข้าวก็หิวซ้ำบ่ลีเว้าเรื่องบ้านหลายไปจากเมื่อบ้านบัดนี้เพิ่นว่า <laughs> พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวถามเราก่อนพี่น้องเอ้ยเจ้าสิลงไส ลงชิโนบ่ หรือลงไส
เออน้อยบ่ บ่บ่บ่
ฮะ
ได้มาที่น้อยบ่
แม่นทางที่ไม่ฮอดชิโนพุ่นแล้ว
เออลูกที่น้อย
ไปลงชิโนพุ่นเนาะ
เจ้า
ใกล้แล้วนะชิโนใกล้สิฮอดแล้วนี่ ไปลงชิโนเนาะไปหานอนอยู่แถวคิวชิโนเนาะ โดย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 พี่น้องเอ้ยคักแน่บ่ <laughs>
เออ
เมื่อบ้านวันนี้ฮะ
เจ้าบ้านนะ
เออโอเคโอเคฉันจะไปส่งอยู่คิวเชโนเด้อ โดยโดยโดยพี่น้องเพราะว่าใกล้แล้วได้คิวเชโนนี่ก็ได้ ไปพี่น้องเอ้ย โอ้ยจักสิว่าแต่บ่ลีก็จักเล่ามันก็ อ่าบ้าในจักหน่อยแหละว่าง่ายๆพี่น้องเอ้ยเนาะ แล้วก็สติเราเลอะเลือนคล้ายๆเป็นคนบ้า แน่แต่ว่าก็พอฮู้เรื่องนี่หั่นแหละพี่น้องเอ้ย บ่ลีก็จักสิว่านั่นแหละจักเพิ่นเพิ่นก็เว้าผิดเว้าถูกเว้าก็ไปก็มาอยู่มีแต่ว่าซอยซ้ำเฮาที่เฮาซอยได้หั่นแหละพี่น้องบ่ลีสิไปส่งเพิ่น อันว่า อยู่เซโนนี่ก่อน พอมันใกล้ห้านกับข้าวกับน้ำแน่พอเราขอเพิ่นได้แถวหั้นพี่น้องอยู่ในเมืองแน่ แล้วก็ถ้าไผสงสารก็พอเพิ่นแบ่งปันให้ได้หั้นนะ อยู่แถวคิวปิ้งไก่เซโนแถวนั้นแหละพี่น้องเอ้ย พอเราอันนั้นแน่เนาะจักเพิ่นว่าจริงบ่เท็จจักที่มาที่ไปแนวใดเพิ่นบ่าวลีก็บ่แน่ใจเพิ่นเว้าก็ไปก็มาอยู่พี่น้องเอ้ยไปเจอกันอยู่นี่แหละ คิวเซโนพี่น้องเอ้ย ไปฮอดเซโนบาทนี่พี่น้องเรียบร้อย เอ่อ ไปฮอดเซโนแล้วได้ เออ ไปลงลงหาอยู่แถวนี้ก่อน ได้ได้บ่ ลงได้บ่ ค่อยๆลง ได้บ่ ค่อยๆค่อยๆใจเย็น ใจเย็นๆอ่า หาพักอยู่แถวนี้ก่อนได้เด้อ <laughs> ขอบใจขอบใจบ่เป็นหยัง <laughs> มีแต่นี่แหละร้านค้าร้านขายเพิ่นก็อยู่ อยากก็ซื้อกินหยังอยู่หรอกเงินเฮาให้ก็ได้ อืมอืมอืมมีแต่พักอยู่แถวนี้ก่อนก็ได้เด้อ มีคือเขาเว้าแล้วอย่าลักเล็กขโมยน้อยไผเด้อ อ่าอันตรายพี่น้องเอ้ย อยู่อยู่ในศีลในธรรมหั้นแหล้วบ่ให้ไปลักขโมยของไผ โอเคได้เด้อแต่จังว่ากันนี่นี่อยู่แถวนี้แหละก่อน อ่าไปแล้วเด้อบัดนี้เด้อ โดยโดยจื้ออยู่ว่าทางไหนเมืองปากช่อง ทางพูดไหนทางพูดเด้อบ่แม่นทางพี่และพี่ลงสวรรค์ <laughs> โอเคบ๊ายบาย อ่าสบายดีสบายดีพี่น้องเอ้ย โอ้ยไปบ่าวลีก็เดินทางต่อก่อนบัดนี้พอดีมาเจอมาส่งทางย่ายเพิ่นนี่แหละจักคือบ่าวลีเว้าหั่นแหละจักเราบ่จริงบ่เท็จจักแนวใดบ่าวลีก็ได้โอ้ยพี่น้องเอ้ย <laughs> มีแต่ว่า ถ้าเราบ่เลอะเลือนก็ยังว่าพอส่งขึ้นรถก็ยังว่าส่งอันนี้จักแนวใดพี่น้องผู้ใดอันผู้อัน เจ้าของรถเพิ่นก็จักสิรับบ่รับหั้นนะเราก็ เลอะเลือนแน่แหล้วพี่น้องเอ้ยไปลาไปก่อนตอนค่ำๆพี่น้องเอ้ยสบายดีเพื่อสุขผู้สุขคนนะพี่น้องเนาะโดย